เวทีกัน แอะได้ยินเสียงพี่ไหมนี่อ้าวกล้องอยู่ไหนวะ พูดคุยกันหน่อยเร็ว ฮัลโหลฮัลโหล โอ้ยเนาะ ไม่พี่จะ ขอคุยสัก5 นาทีก่อนแล้วกัน สวัสดีสวัสดี พี่สวัสดีพี่มนาค่ะเดี๋ยวหมุนกล้องก่อนนะพี่ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอคุยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเปิดเพลงให้ฟังนะทุกคน พอ คุยกันก่อนเนาะจะเอารูปใส่นะเอาใส่ไม่เป็น เสียงดังฟังชัด แล้วพี่เหรอเสียงดังฟังชัดใช่ไหม ไม่หนูจะเอารูปใส่อ่ะหนูเอาใส่ไม่เป็นไง หนูจะหารูปใส่แล้วหนูจะไม่เอาหน้าหนูออกหรอกเดี๋ยวหนูหารูปก่อนใส่ยังไงไม่รู้เนี่ย หนูขอพูดสัก5 นาทีเดี๋ยวหนูจะเอาเพลงให้ฟังนะพี่ขอบคุณพี่มนาค่ะเมื่อเช้าเห็นพี่เปิดแล้วแต่หนูไม่ได้ไปเด้อขอโทษที <laughs> นอกหนูกับยงงานหนู ไม่ได้ไปวันนี้พรุ่งนี้ก็ไปเหมือนเดิมนะพี่นะ เราไม่ได้เจอกันวันเดียวหรอกเนาะ ขอบพระคุณ6 ล้านดวงตาที่แอบจ้องมองอยู่ข้างบนด้วยค่ะ ไม่หนูหาก่อน ขอเวลาพูด5 นาทีงานหนูยังไม่เสร็จนะพี่ งานหนูยังอีกหลายอย่างหลายแนว ฝนก็ตก ตกไปปล่อยๆ ก็เลย มันจะบังเนาะมันบังไอ้นี่โทรศัพท์มันบัง สวัสดี10ดวงตาค่ะ สวัสดีน้องตังสวัสดีจ้าขอบคุณค่ะน้องตังเดี๋ยวจะเปิดเพลงให้ฟังนะน้องตังเด้อเดี๋ยวขอคุยก่อน5 นาทีเนาะ ขอคุยก่อนจะหานาทีมันยังตัดง่าย สวัสดีค่ะน้องตัง ขอบคุณ12ดวงตาค่ะ สวัสดีค่ะพ่อใหญ่น้อยสวัสดีเด้อค่ะสวัสดีสาวหมอลำสวัสดีจ้า อ่ะก็ลองปิดกล้องดู <laughs> พี่ทำยังไงอ่ะพี่อ่ะเดี๋ยวหนูจะลองปิดนะ พี่มนาบอกหนูหน่อยเอาตรงไหนใส่อ่ะพี่ <laughs> หนูก็ไม่อยากเปิดหน้าอันเขียวๆของหนูให้ใครดูหรอก เอาไปเอาจากตรงไหนล่ะพี่หมอเคยบอกหนูอยู่นะ หมอจิ๊บผมบอกว่าเอาตรงนี้เอาตรงนี้นะหนูก็ทำไม่เป็นนะพี่น้องโดมสวัสดีค่ะ หนูทำไม่เป็นอ่ะ คุณหมอเคยสอนอยู่นะแต่ ทำไม่เป็นอ่ะพี่ <laughs> ตังเลิฟอะไรนะตังเลิฟแรกได้นี่อ้าวน้องตังแม่นบ่น้องตังเลิฟแรกติ แม่นติ พี่มานาลืมกดเหรอ ไม่ได้กดใจให้น้องติเจอกันตอนแรกเจอทุกวันเลยน้องโดม <laughs> ขอบพระคุณ15 ล้านดวงตานะคะ หารูปไม่เจอนะคะพี่น้อง จักสิหามองได้นะรูปข่อยนี่ ขอบคุณพ่อใหญ่น้อยเด้อจ้า เดี๋ยว5 นาที5 นาทีแล้วหนูจะเอาเพลงให้ฟังนะคะทุกคนหนูก็จะไปทำงานนะพี่งานหนูเยอะมากเลยหนูยังไม่ได้ตากหมูเลยนะพี่มนา หารูปไม่เจอต้องถาม